ในการนี้ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ สุราย เจิม ปิดทอง ผูกผ้าสีชมพู แล้วคล้องพวงมาลัย ถือสายสูตร ยกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ แล้วเข้าหอสวดมนต์ วางพวงมาลัย จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธสิทธิเตชาพินิหาร พระพุทธโลกนาถประสาทนรินทมาลัย ไพศาลสมานบูชิตพระพุทธมหาสุพรรณมิ่งมงคล พระพุทธรูปสามองค์สามสมัย พระประธานประจำหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ แล้วลงนามบนแผ่นศิลา วัดแคเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย สร้างเมื่อปี สองพันสามสิบสี่ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี เป็นวัดในสมัยอยุธยา เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในเสภาขุนช้างขุนแผน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องจริงที่อยู่ในสมัยอยุธยา ราวสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา และยังมีหลักฐานโบราณวัตถุ เช่น พระพุทธรูปในวิหารเก่า